เมื่ออธิษฐานนามาสการอัญเชิญพระองค์ทรงเป็นประธาน แม้ต้องอดอยากก็จงทูลขอสิ่งที่จำเป็นประทานเพียงพอ ถ้าทุกข์
สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ เยียวยาและพลิกฟื้น พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องคริสเตียนไทยทุกท่าน ร่วมพลังกันประกาศวาระแห่งการอธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน ทั่วประเทศไทย และรายการนี้ได้นำข้อคิดพระวจนะธรรมของพระเจ้า หัวข้ออธิษฐานประจำวันที่บันทึกอยู่ในคู่มืออธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ใช้ประกอบในการภาวนาอธิษฐานเป็นประจำทุกๆวันครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ รายการภาวนาอธิษฐานร่วมกันวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และข้อคิดจากหนังสือคู่มืออธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน สำหรับวันนี้มีชื่อเรื่องว่า จงทำงานด้วยเต็มกำลัง และพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ มีอยู่สองตอนด้วยกันครับ ตอนแรกผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟัง จากพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่เก้าข้อสิบนะครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อสิบ กล่าวว่า มือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำการนั้นด้วยเต็มกำลัง เพราะในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้น ไม่มีการงานหรือความคิดหรือความรู้หรือปัญญา และในพระวจนะธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับ อยู่ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้า ข้อสองถึงข้อสี่นะครับ พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อสองถึงข้อสี่ มีความว่า จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของท่าน ไม่ใช่ด้วยความฝืนใจ แต่ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ด้วยการเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของที่ได้มาโดยทุจริต แต่ด้วยใจเลื่อมใส และไม่ใช่เหมือนเป็นเจ้านายที่ข่มขี่ผู้ที่อยู่ใต้อำนาจ แต่เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่จะเสด็จมาปรากฏ ท่านทั้งหลายจะรับศักดิ์ศรีเป็นมงกุฎที่ร่วงโรยไม่ได้เลย และข้อคิดสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับ มีใจความว่า เราเคยได้ฟังวิสัยทัศน์และเป้าหมายของบริษัทใหญ่ๆในโลกนี้ เขาประกาศเพิ่มยอดการผลิตและเพิ่มยอดขายในแต่ละปีอย่างกล้าหาญเพื่อกระตุ้นให้พนักงานทุกฝ่ายทำงานให้บรรลุผลสำเร็จ นำรายได้และความก้าวหน้ามาสู่บริษัทอย่างก้าวกระโดด มีบริษัทหนึ่งตั้งเป้าว่า ปีหน้าเราจะทำให้ทุกหนึ่งคนในทุกครอบครัวทั่วโลกรู้จักและใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ถ้าประชากรทั่วโลกมีอยู่ หกพัน ล้านคน คิดเฉลี่ยว่าแต่ละครอบครัวมีสมาชิกสักห้าคน เราก็จะมีครอบครัวทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านครอบครัว และทุกหนึ่งคนในแต่ละครอบครัวก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนจะใช้สินค้านี้ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า สินค้านี้จะต้องเป็นที่ต้องการของผู้ซื้อทั่วโลกจำนวนมหาศาล ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านชิ้นต่อปี และบริษัทก็จะมีรายได้และยอดการผลิตที่สูงตามมาแน่นอน ในทำนองเดียวกัน หากมีเพียงหนึ่งคนจากแต่ละครอบครัวในประเทศไทยมาเชื่อพระเยซูคริสต์ เราก็จะมีผู้เชื่อ สิบสาม ล้านคน ถ้าเราคิดว่ามันสูงเกินไป เราอาจจะลดความยากให้มันเหลือสัดส่วนสักครึ่งหนึ่ง ก็จะเท่ากับ หก ล้านคนทั่วประเทศไทยได้รับความรอดโดยพระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังครับในยามวิกฤตการณ์โรคระบาดเช่นนี้ เรากลับพบว่า ผู้คนหันมาต้อนรับพระเยซูเพิ่มขึ้นเกินความคาดคิด แม้จะผ่านการเป็นพยานส่วนตัวหรือผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียที่เหมาะที่สุดในเวลานี้ ก็ให้เราขมักเขม้นสร้างสาวกจากคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าด้วยเต็มกำลังกันเถิด และข้อความที่จะขอเน้นในวันนี้มีความว่า ในยามวิกฤตการณ์โรคระบาดนี้ เรากลับพบว่าผู้คนหันมาต้อนรับพระเยซูเพิ่มขึ้นเกินความคาดคิด คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นหัวข้อสำหรับอธิษฐาน ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่หนึ่ง มีใจความว่า ข้าพระองค์ปรารถนาที่ใช้เวลาที่มีอยู่ในโลกนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อแผ่นดินของพระเจ้า ขอทรงโปรดเสริมกำลังของลูกให้สามารถทำพระมหาบัญชาของพระคริสต์ให้สำเร็จ ให้ลูกได้อธิษฐานเผื่อผู้หลงหาย เอาใจใส่พวกเขาด้วยความรัก และแบ่งปันคำพยานชีวิตและข่าวประเสริฐให้แก่คนที่รู้จักให้มากที่สุดเท่าที่ลูกจะทำได้ด้วยเถิด และขอให้เราเขียนชื่อคนสิบคนที่เรารู้จักและเป็นห่วงและใช้เวลาอธิษฐานเผื่อสิบชื่อเหล่านี้ทุกๆวัน หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สอง มีความว่า อธิษฐานเผื่อหน่วยงานด้านสื่อคริสเตียนให้ทำงานได้เกิดผลมีงบประมาณและบุคลากรที่เพียงพอ หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สามมีความว่า ขออวยพรทุกคริสตจักรที่จะมีการสร้างสาวกอย่างเป็นระบบ และทำให้คริสตจักรเกิดผลดี เมื่อมีการสร้างสาวกที่เข้มแข็ง หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สี่ มีใจความว่า ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาและเสริมกำลังศิษยาภิบาลผู้รับใช้ทุกคนในการรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความเชื่อ และขอที่ทุกคริสตจักรจะมีระบบการอภิบาลดูแลสมาชิกอย่างครบถ้วนและลงลึก ผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าและข้อคิดจากพระคำของพระเจ้าหัวข้ออธิษฐานสำหรับวันนี้ด้วยนะครับขอให้เราที่จะขมักเขม้นในการกระทำการของพระเจ้าในยามที่เรายังมีเวลาอยู่ซึ่งในพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งก็ได้บอกว่าให้เราทำการของพระเจ้าในเวลาที่เป็นกลางวันเพราะว่าในเวลากลางคืนนั้นเราจะทำอะไรไม่ได้ทุกคนก็จะนอนหลับกันก็จะพักผ่อนกันดังนั้นเวลากลางวันหมายความว่าในขณะที่มีโอกาสทุกจังหวะให้เราฉวยโอกาสในการที่จะกระทำกิจของพระเจ้ากิจของพระเจ้าที่จะทำนั้นก็คือประกาศสร้างสาวกและเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของเราอย่าทำในสิ่งที่มันเกินกำลังของเราดูแลลูกแกะที่อยู่ในอารักขาที่เราสามารถที่จะดูแลได้นี่จะเป็นพระพรและจะเป็นจุดที่เราทำได้เกิดผลมากที่สุดนะครับคุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการปิดท้ายรายการวันนี้นะครับผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังอีกครั้งหนึ่งจากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อสิบนะครับซึ่งมีความว่า มือของเจ้าจับงานอะไรก็จงทำการนั้นด้วยเต็มกำลังเพราะในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้นไม่มีการงานหรือความคิดหรือความรู้หรือปัญญา ขอให้เราเร่งทำการของพระเจ้าวันนี้ในยามที่เรายังมีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่ารีรอให้มันเนิ่นช้าต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการอธิษฐานร่วมกันวันนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับกลับมาพบกันใหม่ในรายการต่อไปขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป